สุดยอดครับ สุดยอด
ขอสามเกียร์ สามเกียร์ เกียร์
จัดครับ นี่เก้าอะไหล่แต่งของแท้ครับ มาทุกงานจริงๆครับนี่ ของจริงเลยนะครับ เก้าอะไหล่แต่ง
จะอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อยู่บ้านโคกสำราญ หินดาดนะครับ สวยหล่อครับ อะไหล่แต่ง สุดยอดจริง ทีเด็ดเสี่ยนนท์ก็มาครับ เสี่ยนนท์จัดเต็มเลย เสี่ยนนท์สุดยอด
สุดยอด สุดยอดครับ สุด สุดทุกคันครับ สุดทุกคัน
พี่ใช่บอเบียร์ดั้มซิ่งไหม
ครับ
โอ้ โอ้ ตัวจริงครับนี่ โอ้ โอ้ ครับ เดี๋ยว
เป็น
ตัวเป็นๆครับ
ตัวเป็นๆเลยครับ ตรงไหนขาวๆนี่สู้หมดครับ
<laughs> โอ้ นี่ตัวจริงครับ บอเบียร์ บอเบียร์ดั้มซิ่งครับ ของยูทูบช่องดัง <laughs> บ้านโคกสำราญ อำเภออะไรนะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้ก็รอระบุ รอขบวนนะครับ น่าจะเริ่มประมาณ 11 นาฬิกาหรือเปล่าครับ ประมาณนี้
ร้อน ร้อนมันทนได้ แต่ฝนมันเปียก
<laughs> ต้องมันเป็นบอเบียร์ บอเบียร์ดั้มซิ่ง
นั่งหน้าเลยก็ได้ครับ
เอานั่งหลังดีกว่าครับ
นั่งหลังไว้ถ่ายครับ <laughs> ไว้ถ่ายครับ บอเบียร์ เราไปร่วมบุญกันครับผม ไปด้านหน้านะครับ ตั้งขบวนอยู่ด้านหน้านะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เรามากับเสี่ยโต้งครับ เสี่ยโต้ง ตั้งขบวนอยู่จุดนี้นะครับ ก็ทางเข้าโรงเรียนนะครับผม นี่ตั้งขบวนอยู่นี่ รอรถแห่ รถแห่ก็มาแล้วครับ เครื่องเสียง อิฐหินปูนทรายนะครับ ตั้งขบวน รถเยอะ เครื่องเสียงกระบะโชว์ สุดยอดระบบเสียงครับ
มีความวุ่นวน
อีแตนก็มาครับ อีแตน ทีเด็ด
สายมาเด้อ บ่ต้องอายบ่กับแฟนเก่า
เจิมทรัพย์ เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์
มาน้อยแต่ 100% ครับ
เสี่ยนนท์
หากเขาเป็นต่าง อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยี เจ้าเสียน้ำตาหลายที
มีแจกไอติมด้วยครับผม งานบุญอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไอติมแท่ง ไอติมแท่งนะครับ นี่รถเครื่องเสียง สุดจริงๆ ครับ
จากวันที่ฟ้าเคยมองมน เจ้าเป็นคนมาเพิ่มแสงสน
ระบบ DC นะครับ แบตเตอรี่ห้าลูกครับ
Selamat datang DJ Rizky Irfan Haidar and 69 Legend perform Tungku Music.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
นี่ครับ เป็นรถแห่ของระบบไฟ DC นะครับ เตยมิวสิกครับ รถอีแตนแต่งไฟสวยนะครับ โอ้ อีแตน โอ้ ตายแล้ว